สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนลนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นหนึ่งตอกหนึ่งของหลวงพ่อรวยปริสุทโธนะฮะทำไมเราถึงต้องพูดถึงรุ่นนี้นะฮะก็เพราะว่าหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะ ราคาอยู่เริ่มต้นที่250 บาท วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะคนมาตั้งรับเข้า550 600 700นะฮะเกิดอะไรขึ้นติดตามชมได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้กำลังร้อนแรงสุดๆนะครับสำหรับเหรียญ รุ่น1ตอก1หลวงพ่อรวยปริสุทโธนะครับผมเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมครึ่งองค์นะฮะมีความคมสวยงามมากนะฮะเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับสวย แล้วก็ยังมีเนื้อแจกในพิธีครับเนื้อทองทิพย์นะฮะช่วงนี้ก็มีคนมาตั้งรับกันเยอะแยะมากมายด้านหลังนะครับจะเป็นยันของหลวงพ่อรวยนะฮะ ที่ท่านมอบให้ไว้ในเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ซึ่งเนื้อนี้นะฮะก็มีคนมาตั้งรับให้เหรียญละ 1,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะส่วนเหรียญรุ่นแรกนะฮะที่เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งเนื้อล่างสุดนะฮะยังคงร้อนแรงกันอยู่นะฮะตอนนี้ตั้งรับกันอยู่ที่700 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะนี่คือเนื้อล่างสุดนะครับผมสาเหตุที่ผมสังเกตได้นะฮะมาจากจำนวนการสร้างที่น้อยมากนะฮะรวมทุกเนื้อแล้วเนี่ย 3,911 เหรียญเท่านั้นนะฮะหาได้ยากเลยทีเดียวเชียวอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะสมาชิกเมื่อก่อนนะฮะมีแค่ 3,300 ท่านเท่านั้นนะฮะปัจจุบันนี้สมาชิกเพิ่มเป็น 5,000 ท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะกลุ่มเพิ่งสร้างใหม่นะฮะเหรียญรุ่นแรกนะฮะได้ทำการพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลวงพ่อรวยเป็นประธานเสกนะครับผมมีชาวบ้านมาเป็นสักขีพยานนะฮะสอบถามชาวบ้านแล้วนะฮะบอกว่าต้องเก็บ เหรียญรุ่นนี้ของหลวงพ่อรวยให้ได้นะฮะเพราะว่าชื่อท่านเป็นมงคลเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะฮะคนก็มากันหลากหลายนะฮะมาร่วมกันเป็นสักขีพยานมีพระอีก70รูปนะฮะมาร่วมทำพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้ด้วยนะฮะมีการแจกเหรียญนะฮะหลังเสร็จพิธีนะฮะเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ยังมีการทำลายบล็อกอีกครับผมเพื่อความ โปร่งใสชัดเจนเล่นหากันได้อย่างสบายใจหากใครที่กำลังหาอยู่นะฮะเข้าไปที่กลุ่ม Facebook ของหลวงพ่อรวยเกจิแดนอีสานได้เลยนะฮะผมนี่คือกลุ่มโดยตรงของหลวงพ่อรวยเลยนะครับผมหากใครที่ยังไม่มีก็ติดตามกันได้นะครับขอบคุณครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ